สวัสดีครับผมสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม วันนี้ก็สิมาให้แนวทางรัฐบาลไทยใกล้โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็วันที่8แล้ว จอดจันทร์เข้ามาแล้ว รัฐบาลไทยงวดวันที่16กันยา2566เลขออกตรงกับวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ เลขออกวันเสาร์ เลขออกวันเสาร์ที่16 16 66สูตรนี้เป็นบนล่างนะพี่น้องบนล่าง งวดที่แล้วเขาตะเลขวิ่ง จับคู่ว่าเขาตะเลขวิ่ง บนล่าง เลขติดเลขวิ่น1 2 3ส่วนเลขประกบ7 8สองสูตรนี่ เลขติดเลขวิ่นถ้าไปวิ่งนี่บ่เคยหลุดได้พี่น้อง สองสูตรเนี่ย สูตรหนึ่งก็ได้1 2 3สูตรสองก็ได้7กับ8บน ล่าง บนล่างวิ่ง บนล่างนี่วิ่ง 3 3กับ8มันเป็นบนล่างนะพี่น้องบ่ได้แยกเป็นบนเป็นล่าง คือให้บนล่างไปเลย จับคู่37 38 27 28 17 18 จับคู่ออกมาก็ได้6คู่เนาะพี่น้อง6คู่ แต่ว่าสูตรนี่นี่ สูตร1 2 3นี่ มานํกันได้เด้อพี่น้องเลขมานํกันได้ ส่วนตัวเน้น วิ่งรูด ให้เน้นที่3ส่วนเลขวิ่งให้เน้นที่3ตัวเน้นจับคู่ก็คือ37 38เลขบ่หลายคู่หลายหางตัวกันตัวร่อง ก็อย่าลืมด้วยพี่น้องมักตัวใด มักตัวใดชอบตัวใดตรงเลขในใจตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ก็มี6คู่6หาง ส่วนตัวเน้น บนล่างวิ่ง3กับ8เน้นที่3ตัวนี้คือรัฐบาลไทย ส่วนตัวเน้นจับคู่ก็คือ37 38ส่วนตัวเน้น ให้2คู่2หาง37 38มักตัวใดชอบตัวใดตรงเลขในใจตัวใดก็พิจารณาไป พอมักกะพาน ตัวนี้คือ
บ่กูว่ามึงสิไปทางไหนเนาะ
แนวทาง
มึงเอารถซาเล้ง
พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมแอดดิทวนอีกรอบ ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่างกับ1 2 3เลขประกบกับ7กับ8บนล่างวิ่ง3กับ8เน้นที่3ส่วนจับคู่37 38 27 28 17 18ส่วนตัวเน้นก็คือ37 38เด้อพี่น้องเด้อตัวกันตัวร่องกะ ตรงกันตัว82นี่ ตัว82นี่ตรงกันกับของพ่อย่าอยู่เนาะพี่น้อง ของพ่อย่านี่เป็น82ลาง เพิ่นก็ให้กลับน้ำเนาะพี่น้อง8228ของพ่อย่า แต่เพิ่นให้ลาง อันนี้ก็เป็นบนล่าง ถือว่าตรงกันกับของพ่อย่า FC ว่า ตัวหนังสือน้อย ฝากไปเลยพี่น้อง ฝากไปเลย ของพ่อย่านี่ FC ว่าตัวมันน้อยว่าท่านเลขกัน เลขตัวกันพ่อย่าเพิ่นบ่ให้ลงอ่ะมันตัวน้อย มันก็สิมีอยู่ ลงแต่เลขฝากได้อพี่น้อง เลขตัวกันของพ่อย่านี่ FC ว่าตัวน้อยบ่แนมบ่เห็นว่าซั่น พ่อย่าว่ามันสิหลายตัวเพิ่นบ่ให้ลง มันก็มี1 4 1 5 1 7นี่ล่ะตัวกันของพ่อย่านี่พ่อย่าว่ามันหลายตัวเพิ่นบ่ให้ลง มันสิหลายตัวโพด FC ว่ามันตัวน้อยแนมบ่เห็น ตัวกันตัวร่องของพ่อย่า ก็มี1 14 15 17นี่แหละพี่น้อง แต่ว่า17นี่ตรงกันของแอดเนาะพี่น้องเนาะ17นี่ตรงกันอยู่ FC ว่าตัวน้อยของพ่อย่าลงให้ได้พี่น้องตัวกันตัวร่อง ก็มาเบิ่งของพ่อย่าบัดนี้ เพื่อ FC ก็อาจสิว่ามันตัวน้อย อันนี้ของพ่อย่าก็สิมีบนก็ให้วิ่งศูนย์ส่วนเลขสามตัวก็417 704 507เนี่ย เลขสามตัวมีสามคู่แต่พ่อเพิ่นเน้นให้740เลขสองตัวก็04 07พ่อเพิ่นว่า04นี่บ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อ04นี่บ่ต้องกลับเอาตรงๆรถว่าซั่น พี่น้องเฮากลับตัวไว้นำแน่ก็ดีเนาะ ส่วนล่างพ่อให้วิ่งสองวิ่งสอง แล้วก็มี82 85ตัวกันคือ92พ่อเพิ่นให้เอาตัวเดียวแคนๆนี่คือ82ละ82ให้กลับตัวนำ8228แต่04พ่อบ่ให้กลับ เอานี่คือของพ่อย่าเนาะพี่น้องเนาะ FC ว่าตัวน้อย นี่ตัวกันของพ่อย่าเอามาเขียนใส่นี่แหละพี่น้อง ตัวกัน พ่อย่าว่ามันหลายตัวเพิ่นบ่ให้ลง14 15 17นี่แหละพี่น้องเอา ขอให้พี่น้องสุขๆมันๆเรื่อยๆเฮงสู่ผู้สู่คนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม